ชินสแกนโกงวันนี้ครับเป็นเรื่องที่มิจฉาชีพอ้างตัวเป็นพนักงานของบริษัทรับเหมาก่อสร้างรายใหญ่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ติดต่อไปหาร้านอาหารแห่งหนึ่งเพื่อขอจองโต๊ะสั่งอาหารจำนวนประมาณ 40-50 ที่เพื่อเลี้ยงแขกรับเชิญที่มีการจัดเลี้ยงกันเกิดขึ้นนะครับปรากฏว่ามีการโอนสลิปไปให้สุดท้ายเป็นสลิปปลอมและติดต่อไม่ได้ทำให้ร้านทำอาหารไว้แล้วมูลค่าความเสียหายกว่า 10,000 บาทด้วยกันเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรติดตามเรื่องนี้พร้อมกันได้ใน ชินแฉทุกกลโกงโกงที่ไหนเราไปที่นั่นในชินสแกนโกงครับ นางสาวพัชรีพรเล็กสมบูรณ์ผู้จัดการของบริษัทรับเหมาก่อสร้างแห่งหนึ่งในจังหวัดกาฬสินธุ์เดินทางเข้ามาลงบันทึกประจำวันที่สภ.เมืองกาฬสินธุ์เพื่อเป็นหลักฐานยืนยันกรณีถูกมิจฉาชีพแอบอ้างว่าเป็นพนักงานของบริษัทโทรไปสั่งอาหารจัดงานเลี้ยงใหญ่ในร้านอาหารชื่อดังจนได้รับความเสียหายสืบเนื่องจากทางเจ้าของร้านบ้านไม้ชายทุ่งเดินทางเข้ามาถามหาคนชื่อคิงที่อ้างว่าเป็นพนักงานของบริษัทรับเหมาก่อสร้างแห่งนี้และได้สั่งอาหารเอาไว้แต่เมื่อทำเสร็จแล้วกลับติดต่อไม่ได้ซึ่งนางสาวพัชรีพรตรวจสอบแล้วพบว่าในคิงไม่เคยทำงานที่นี่และไม่เคยบอกให้ใครสั่งอาหารจัดงานเลี้ยงมาก่อนด้วย
เขาก็เลยบอกว่า ได้ไปสั่งกับข้าวร้านเขาไหม ค่ะแล้วก็พี่ก็ว่าไม่ได้สั่งนะพี่เป็นเจ้าของพี่ว่างี้พี่เป็นเจ้าของ แล้วพี่ไม่ได้สั่งกับข้าวร้านเลยไม่ได้ติดต่อไป
ครับ
เขาก็เลยงงว่ามีแล้วมีลูกน้องชื่อคิงไหมเขาก็ถามไป เราก็ว่าเราไม่มีพี่ตอนแรกพี่ก็สงสัยว่าอ้าวหรือว่าอาจจะเป็น ทีมงานพี่ไปสั่งพี่ก็เช็คอะไรเงี้ยแต่ก็บอกว่าก็ไม่มีใครชื่อนี้ไม่มีใครสั่งก็เลยก็ว่าเอ้าสงสัยจะเริ่มจะเป็นโจรหรือเปล่าถึงร้านอาหารนะคะที่อยู่กาฬสินธุ์ถ้ามีแชทไลน์หรืออะไรไปเรื่องสั่งกับข้าวอะไรเงี้ยก็ให้โทรมา confirm กับบริษัทเลยเพราะว่า
ครับ ครับ ให้ โทรมาเช็คก่อน
ถ้าไม่รู้ชื่อ search ใน Google จะมีเบอร์โทรของบริษัทจริงๆค่ะ
ชายคนนี้ครับที่อ้างตัวว่าเป็นพนักงานของบริษัทรับเหมารายใหญ่ได้ติดต่อมาทางร้านอาหารนะครับโดยบอกว่าจะขอสั่งจองอาหารและก็จองโต๊ะเพื่อรับเลี้ยงแขกรับเชิญที่จะมากินอาหารกันประมาณ 40-50 ที่ด้วยกันนะครับมีการสั่งอาหาร 12 เมนูจำนวน 4 ชุดทางร้านก็จัดเตรียมเอาไว้ให้แล้วนะครับปรากฏว่าฝ่ายนี้เนี่ยโอนสลิปมาผ่านทางแชทส่งมาให้ สังเกตไปมาสลิปนี้มีความผิดปกติหลายประการก็เลยตรวจสอบพบว่าไม่มีเงินเข้ามาที่ร้านจริงๆเลยโทรไปสอบถามผู้ชายคนนี้อีกครั้งหนึ่งปรากฏว่าติดต่อไม่ได้สุดท้ายสูญเงินกว่า 10,000 บาทครับ ด้านนางนฤมลมงคลศิลป์เจ้าของร้านบ้านไม้ชายทุ่งรู้สึกเสียใจเนื่องจากความเสียหายจากค่าอาหารนั้นสูงประมาณ 10,000 บาทซึ่งมาได้สติตอนที่โทรไปหาคนชื่อคิงแล้วไม่รับสายประกอบกับลองนำบัตรไปกดเงินที่ตู้ไม่มียอดโอนเข้ามาจึงรู้ว่าถูกหลอกอย่างแน่นอนส่วนจะเกิดจากสาเหตุใดนั้นยังไม่สามารถตอบได้
เรามารู้ตัวตอนไหนว่าโดนหลอกนะครับ
ตอนโทรไปแล้วไม่รับค่ะแล้วก็ สลิปโอนมามันไม่มี QR code ให้สแกน
อ๋อ
เลยเอะใจตรงนั้น
เขาบอกว่าเขาโอนเงินมาให้ทีนี้มันก็ต้องมันจะขึ้นเลย
อืมครับมันจะเด้งเข้าบัญชีเราด้วยเนาะ
ค่ะเช็คอะไรแล้วมันก็ไม่มีเงินเข้า เอาบัตร ATM ไปกดไปเช็คยอดเงินก็ไม่มีอีก
ครับ
ก็เลยชวนน้องเขาว่าไป ร้อย
ครับ
พอดีเขาก็บอกว่าเขาไม่มีเขาไม่รู้จักคนนี้แล้วธนาคารก็เป็นธนาคารธกสด้วยไงเขาบอกว่าเขาไม่ได้ใช้ธนาคารธกส
ทางเจ้าของเรื่องได้ต้องการฝากเตือนภัยครับให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ให้กับร้านอาหารในจังหวัดกาฬสินธุ์และก็พื้นที่ต่างๆนะครับหากพบมิจฉาชีพทำแบบนี้นะครับก็ต้องมีการตรวจสอบให้ถี่ถ้วนโดยเฉพาะตรวจสอบต้นทางกับบริษัทที่เจ้าตัวนั้นมีการแอบอ้างชื่อเอาไว้เพื่อให้แน่ชัดมากกว่าเดิมมิฉะนั้นนะครับอาจจะถูกหลอกแบบนี้ก็ได้ครับส่วนใครที่มีเรื่องราวร้องทุกข์ถูกโกงส่งมาได้ทางเพจข่าว Workpoint 23 และเราจะแฉทุกกลโกงในชินสแกนโกงครับ